มีคำถามมาจากนักเรียนนะครับว่า อาจารย์ครับเรื่องของการตั้งเกณฑ์การยอมรับเครื่องมือวัดนะฮะหรือค่า MPE นะถ้าผมใช้ค่า drift นะที่เกิดจากการสอบเทียบมาตั้งเป็น MPE ได้ไหมครับนะซึ่งผมจะนำค่า drift นะหรือการเลื่อนค่านะครับ ที่ได้จากการสอบเทียบของแต่ละปี ซึ่งเราจะดูว่า error ของปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแค่ไหน มันมีการเลื่อนค่าหรือ drift กันแค่ไหนนะครับ ผมเอาค่านี้มาตั้งเป็นเกณฑ์การยอมรับเครื่องมือวัดได้หรือไม่ครับ คำตอบนะครับ ไม่ได้ครับ เหตุผลที่ไม่ได้นะครับ ค่า drift มันคือ error นะครับ ที่มันเกิดขึ้นของแต่ละปีเนาะ มันเป็นความแตกต่างนะของค่า error ของแต่ละปีนะครับนะซึ่งค่านี้เราจะนำมาเป็นเกณฑ์การยอมรับไม่ได้นะฮะเกณฑ์การยอมรับเราต้องตั้งตามแนวทางที่ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนเนาะก็จะมี 3 แนวทางนั่นคือ อิงตามมาตรฐานการสอบเทียบสากลนะครับ2นะอิงตาม accuracy ที่ได้มาจากผู้ผลิตนะครับ หรือ 3 ครับอิงตามกฎ 10 to 1 ของ ISO 1012 นะครับ เรื่องของMPE จะต้องน้อยกว่าค่าเผื่อของงานที่เราทำการทดสอบนะครับ 10 เท่านะหรืออย่างน้อย3ถึง10 เท่านะครับนะหรืออิงกับมาตรฐานการทดสอบที่ใช้นะครับ หากวิธีการทดสอบที่ใช้มีการอ้างอิงค่าความแม่นยำของเครื่องมือนะครับ แล้วค่า drift นะหรือการเลื่อนค่าเราไปใช้นำไปใช้สำหรับอะไรนะครับ ค่า drift จะเป็นหนึ่งใน Type B uncertainty นะครับใช้ในการประมาณค่าความไม่แน่นอนในการวัดนะครับ สรุปนะฮะ ค่า drift หรือการเลื่อนค่าของผลการสอบเทียบ ไม่สามารถนำมาตั้งเป็นเกณฑ์การยอมรับเครื่องมือวัดหรือ MPE ได้นะครับ